สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องของ TALO XD นะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะผมที่ ผมเนี่ยได้
พี่ลีพี่ลี
อัดคลิปแล้วแบบพูดได้ โหเสียงแบบ วันนี้ก็จะเป็นการนำคลิปแบบเอ้ยแบบเขาเรียกอะไรอธิบายการทำงานนะผมของ งานเก็บฟางนะผม คืองานเก็บฟางเนี่ยเป็นที่แบบ ง่ายนะ แล้วก็แบบได้เงินเร็วด้วยนะผมแต่ต้องแบบขยันเออต้องขยันนะครับผม เออ ก็ก็ ก็คือเอ๊ะ ก็คือนะครับผม ให้เราเนี่ย กดทับ จี พี เอส ก็ได้นะผมกดทับ จี พี เอส นะผม หรือไม่ก็กด Y ก็ได้นะผมเรากดไปที่ จี พี เอส นะครับผม กดไปที่งานถูกกฎหมายนะผมแล้วก็กด เลื่อนหาคำว่าเก็บฟางให้วัวนะผม นะผมแล้วในแมปเนี่ยมันจะ มันก็จะพาเราไปใน ในส่วนของตรงนี้นะผมเก็บฟางให้วัวนะครับ แล้วคือเราก็ต้องมีรถไปนะผมก็ ทางเซิร์ฟเนี่ยทางเซิร์ฟ career เนี่ยเขาก็จะมีเป็นรถฟรีอยู่นะครับผม ก็คือ วิ่งกลับยาวๆครับ วิ่งกลับยาวๆเลย ก็คือผมขออนุญาตเบิกรถกัน
น้องโอนตังค์ให้พี่มั่งดิ พี่ไม่มีตังค์เลย ไม่มีตังค์เลย
คือถ้า
กูกูมีตังค์แค่เองกูมีแค่ห้าเอง
ไปเบิกรถนะ ไปเบิกรถคาเรีย
ที่คนพี่คนอย่างพี่เดี่ยวได้ด้วยเหรอ มีแค่อันเดียว
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการโหลดนะผม วันนี้ก็จะเป็นการสอนทำงานก่อนนะผมเป็นงานที่ ได้เงินถือว่าดีนะผมแต่ต้องขยันขยันวิ่งนะผม ก็คือผมกด จี พี เอส ไปแล้วนะผม ก็เป็น ให้เราเนี่ยขับขับรถไปแล้วผม ขับไปจุดที่มาร์คนะผมเดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ถึงแล้วนะผมใกล้ถึงจุดเก็บฟางแล้วผม จุดสีแดงๆนะผมใน แผนที่นะผม ขับมาก็รถก็เกือบจะพังนะผม ก็คือการนี้เนี่ยครับก็เป็นงานเก็บฟางเนาะที่ ถามว่าเก็บง่ายไหมผมว่าเก็บง่ายนะแบบ คือเก็บง่ายด้วยได้เงินเร็วด้วยนะผม แล้วก็ต้องขยันด้วยนะผม ก็คือฟางเนี่ยมันสามารถเก็บได้แค่พื้นที่แค่หนึ่งร้อยนะผม ถ้าเป็นกระเป๋าเวลหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นกระเป๋าแต่ละเวลเนี่ย สอง สาม สี่นะ ก็จะเก็บได้ตามเลเวลนะผม ก็วิธีการเก็บฟางนะผม ให้เดินมาตรงฟางในสูงๆนี้นะผม แล้วกด N นะผม เนี่ยผม เขาก็จะบอกมาว่าได้รับฟางบวกหนึ่งนะผม ไปขายที่รีดนมนะครับผม ก็คือให้เราวิ่งเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับผม จนกว่าจะครบหนึ่งร้อยนะผม สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็คือก็ต้องวิ่งอยู่แบบนี้เนี่ยแหละครับ ต้องขยันเนาะ ถ้าดวงดีเนี่ยเราก็จะได้ประมาณทีละห้าไม่ก็หกนะผม คือถ้าแจ็คพอตเนี่ยก็ได้ทีเป็นสิบเลยเนาะ อ่า สมมุติเนี่ยผมเก็บครบหนึ่งร้อยละ อ่า แบบนี้ครับผม สมมุติว่าผมเก็บครบหนึ่งร้อยนะผม แล้วเราก็กด Y นะผม กด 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 จี พี เอส นะผม กดที่งานถูกกฎหมายนะผม แล้วก็กดไปที่รีดนมวัวนะผม แล้วก็กดดูในแมปได้เลยนะครับผม เนี่ยผมรีดนมวัวก็จะอยู่เป็นจุดตรงนี้ครับผม จุด จุดที่ผมกดนี่นะครับผม แล้วให้เราเนี่ยขับรถไปเลยนะผม ขับไปเรื่อยๆนะผม จนกว่าจะถึงจุดรีดนมนะผม ให้ขับรถเรื่อยๆนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวรถพังนะผม ก็ต้องขับไปเรื่อยๆนะ ครับผม เสียงก็จะแบบแปลกๆนะครับผม ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ถึงที่รีดนมวัวเลยแล้วกันนะครับผม นี่ก็ถึงตรงต้องบอกว่าใกล้ถึงเลย ใกล้ถึงแล้วนะผม ก็ดูข้างๆเลยนะผม จุดสีแดงๆนะผม ก็คือให้เราขับรถมานะผม แล้วจอด จอดตรงไหนก็ได้นะผม จอดปุ๊บ แล้วเราก็วิ่งมานะผม ไม่ ไม่ ไม่ต้องวิ่งไปจุดสีแดงนะผม สำหรับใครที่ สำหรับใครที่จะมาขายฟางนะครับผม ให้เราวิ่งมาที่คนดูแลฟาร์มวัวนะผม แล้วกดปุ่มกระโดดนะผม หรือปุ่มวิ่งเนี่ยแหละครับ กดปุ๊บ แล้วกดคำว่าขายฟางนะผม บักอีกแล้ว ขอดี เนี่ยผมพอกดขายฟางเนี่ยผมก็จะขึ้นราคายี่สิบห้าบาทนะผม ก็กดขายเลยนะผม ปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เป็นงานขนฟางนะผม แต่ถ้าขนได้หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะคุ้มกว่านะผม และตอนนี้ฟางก็ราคาตกด้วย ก็เลยแบบได้ราคาน้อยนะผม แล้วต้องบอกครับ ก็คือในจุดจุดนี้จุดเดียวเนี่ย ในจุดจุดเดียวนะครับผม จะมีเป็นทางด้านของ
ได้นะ อ่ะได้นะ
งานรีดนมวัวนะผมกับเก็บอะไรนะ เก็บส้มนะผม เก็บส้มหรือมะม่วง ก็คืองานรีดนมวัวนะผมก็จะเป็นงานที่เหมือนเก็บฟางนะครับผมแค่เรายืน เอ เอฟ เค นานๆนะครับผม แล้วก็กด N ไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็จะขึ้นเป็นมิลค์นะครับผม หรือหรือนมนี่แหละ เราให้ดาวเต็มนะครับผม พอดาวเต็มปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นตรงไอ้ตรงข้อความนะผมว่าคุณได้นมสี่กิโลกรัมนะผม แล้วเราก็ต้องยืน เอ เอฟ เค แบบนี้ไปเรื่อยๆนะผม คือต้องว่างนะผม คุณแม่โทรมา แม่โทรมาได้จังหวะพอดีนะผม ก็ขออนุญาตสักพักหนึ่งนะผมแม่โทรมานะครับ โทรมาได้จังหวะพอดีนะผม ตอนนี้ก็ของผมก็คือแมป
ขอบคุณครับ
ครับผม คือแมปจริงๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะผมแต่ของจะเป็นบั๊กนะครับ คืองานนี้ให้เรานะผมมากดตัวเดินมาตรงหน้าวัวนะผม มันจะมีขึ้นคำว่ารีดนมนะผม แล้วมันบอกให้กด N นะผม ก็กดไปนะผม
ไหน นึกว่าเป็น
แล้วมันจะบอกว่ามิลนะผม แล้วก็เราเนี่ยก็ต้องยืน เอ เอฟ เค แบบนี้นะผม หรือเราก็ต้องยืนกด N อยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นแหละครับ รอให้ดาวเต็มแล้วผม แล้วเราก็จะได้เป็นทางด้านของนมนะผม คุณได้นมสองกิโลกรัมนะผม งานนี้ก็จะเป็นงานที่แบบ เอ เอฟ เค แล้วก็หรือยืนนิ่งๆนะครับผม ก็คือต้องเป็นคนที่ว่างนะผม หรือแบบว่างแต่แบบไม่อยากวิ่งไปไหนนะผม แต่ไม่คือก็คือแบบแบบบั๊กมาก ดูดิ งานงานที่อยู่ข้างๆนี่ก็จะเป็นงานงานอะไรวะ งานที่อยู่กันข้างๆตรงนี้ผม ก็เป็นงานเก็บมะม่วงนะครับผม ให้เรากด spacebar นะผม หรือกดกระโดดนะครับผม สมัครงานหนึ่งร้อยบาทนะผม คือหนึ่งร้อยเงินในซีในเกมครับผม ปั๊บ แล้วเราก็วิ่งมาที่ต้นไม้ต้นไหนก็ได้นะผม แต่ต้องเป็นแบบต้นสีขาวๆนะครับผม เนี่ยผมต้นสีขาวๆเนี่ยนะผม แล้วกด N นะครับผม คือมันก็จะมีท่านะครับผม เป็นท่าเก็บมะม่วงที่แบบทุเรศมาก เอาจริงๆเลย งานเก็บมะม่วงนี่ก็เป็นงานที่ได้ทีละหนึ่งนะผม ก็คือ แต่ถ้าแบบราคาขึ้นเนี่ยก็คือถือถือว่าคุ้มมากเลยนะผม แต่ก็ต้องเป็นแบบคนว่างๆนะผม แบบไม่มีอะไรทำจริงๆนะผม อ่าแต่พอเรา อ่าถ้าคิดถ้าสมมติว่าผมเนี่ยทำงานรีดนมวัวเสร็จแล้วเก็บ เก็บได้หนึ่งร้อยละแล้วก็มะม่วงเนี่ยผมเก็บได้หนึ่งร้อยเหมือนกันนะผม ให้เราเนี่ยกด Y นะผม แล้วกด จี พี เอส นะผม กดสถานที่นะผม แล้วก็กดที่ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะผม มันก็จะไปอยู่ในเมืองนะผมเป็นจุดจุดจุดนี้นะผม แล้วเราก็ขับรถไปเลยนะผม เนี่ยอันนี้ ก็ขับรถไปเลย ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงเลยละกันนะผม พอเรามาถึงที่ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะผมจุด ที่ผม มาวันนั้นผมก็คือเป็นจุดจุดนี้นะผม ก็เป็นจุดที่อยู่ในเมืองแรกเลยนะผม
อ่ะผมโอนไปแล้วแสนห้า
ก็ภาพต่ำหน่อยก็ขออภัยด้วยครับผมก็ปรับภาพต่ำสุดเนาะมันจะได้เล่นลื่นนะผม ก็คืองานที่ผมไปทำมาเนี่ยก็จะเป็นงาน งานอะไรนะ
บิว
พ่อค้าละให้เรางาน งานรีดนมวัวนะผมให้เราไปที่พ่อค้ารับซื้อนมวัวนะผม แล้วกด spacebar นะผม
ฮัลโหลฮัลโหลเซเว่น
กดขายนมวัว
เอ่อมีทองอีกอยู่อีกใช่ไหมครับ
ปั๊บ ฮะบั๊กนะครับ
ครับครับว่าไงครับ ผมขายเองพี่มีเงิน
เอ่อมีเบอร์ไหมครับ
รับรับทองไหมครับ รับทองไหมครับ
โห
เออกระเป๋าผมเต็มนะครับช่วงนี้
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เกิน
มีมีร้อยก้อนครับผม
เกินไปนะเกินไปนะ
เอ่อรับอยู่ครับผมเอ่อรอแป๊บได้ไหมครับ
พอเรากดคำว่าขายนมวัวนะผมมันก็จะขึ้นว่านมวัวราคาห้าสิบบาทนะผมให้เรากดขายนะผม แล้ว เราก็จะได้เงินมาห้าร้อยนะผมอันนี้ก็ผมก็เก็บแค่สิบ สิบอันนะผมหรือสิบถังนะผม จริงๆจริงๆมันเก็บได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยนะผมแต่ผมเก็บมาแค่สิบเนาะ แล้วงานอีกงานหนึ่งที่เราทำเนี่ยก็จะเป็น งาน รับงานมะม่วงนะผมที่ไปเก็บมานะผม ให้เราเดินมาที่พ่อค้าคนนี้ผมพ่อค้ารับซื้อมะม่วงนะผม แล้วกด spacebar นะผม กดขายมะม่วงนะผม เอ้าบักอีก บักรวมเด้งด้วย โคตรโหดเลยครับกันนะผมก็คือให้เราเดินที่พ่อค้ารับซื้อมะม่วงนะผม
ต่อจากเมื่อกี้
แล้วก็กด spacebar นะผม ปึ๊บแล้วก็กดขายมะม่วงนะผม ราคามะม่วง
โอเคครับ
เอาเอาเหล็กกับถ่านไหมครับ
เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบนะผม
ผมผมดึงเพื่อนเข้ากลุ่มเลยนะ
ให้เรากดขายนะผม
เอ่อเอาอยู่ครับ
ผมมีอยู่สามชิ้นก็ขายได้เก้าสิบบาทนะผม
ผมผมมีเหล็กร้อยหนึ่งแล้วก็ถ่านร้อยนะ
แล้ว วิธีการที่เราจะดูราคาของเนี่ยให้เรา
โอเคครับผมเอาหมดเลย
ให้ให้เท่าไหร่ครับผม
อยู่ที่ตลาดได้แล้วครับผมให้เราเดินมาตรงแผ่นป้ายนี้เนาะ เราก็จะราคาเงินเขียวนะผมกด N นะผม ปั๊บมันจะขึ้นราคานะผมว่างานไหนเนี่ยราคาดีนะผม และถ้าเป็นสำหรับใครที่แบบ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินเปล่าครับ
สาย ดำนะผมหรือสายเงินแดงเนี่ย ให้เดินมาตรงนี้นะผมแล้วกด N นะผม ราคาก็จะมีบอกอยู่นะผม เก็บกัญชานะผมพวกน้ำมันปูนนะผมราคาทุกบาทได้นะผม
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินเปล่า ฮัลโหลครับ
โอเคครับผม
เข้าแก๊งได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบใจขอบใจครับ เอ้ยขอบคุณน้อง
เจอพี่
มามาได้ทันพอดีเลยเนาะ ก็ก็น่าจะเป็น
ตุลเควินครับ
ไม่ครับ
ก็อยากมีแก๊งนะ
อ่าผมสนใจซื้อไข่มังกรนะครับ
ก็เหมือนตอนแรก
มาครับมามา
ก็ คลิป
ฮัลโหลมึงเป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับ
ก็มี เท่านี้นะผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมคลิปหน้าผมก็จะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
จะทำคลิปอีกนะผมทำให้ดีกว่าเดิมนะผมคลิปคลิปแรกก็อาจจะแบบ อะไร
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ครับว่าไงครับ
ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะ
ไปซื้อมาจากไหนอ่ะไม่เกินแสนอ่ะโหลมานี่มานี่มานี่อานามิ
ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
อะไรนะ